ครับมาดูเขาเก็บใบชาหรือเก็บเมี่ยงนะครับ ที่
แปลงนี้มันจะมี
อ๋อนั่นเมี่ยงใช่ไหมคุณลุง
อยู่สองสองรูปแบบนะครับ
น่านนะครับ
ถ่ายรูปลุงหน่อย
แปลงนี้ทำอยู่สองรูปแบบ
เออบักโซมบักโซมบักโซม
อุ้ยโทษโทษโทษ
ลุงไม่เห็นนี่เลยลุง
อันนี้คือ
ไม่เห็นเมี่ยงลุงเลย
มองกล้องเลยค่ะลุง
ชาครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เมื่อกี้ทำเป็นเมี่ยง
ลุงหันมองกล้องหน่อยครับลุงครับ
อาเชิญเชิญฝั่งนี้เลยนะครับ
นี่เฮ็ดยังครับ
ช้า
ฮะ
ช้า
อันนี้ทำชา
ครับ
อ๋อทำชา
ลุงครับมองกล้องนิดนึงครับ
ครับ
อ๋อ
โอ้เยอะเลย
อันนี้ไม่ได้ทำเป็นเมี่ยงใช่ไหม
อันนี้เขาเขาหอมครับ
อ๋ออ๋อครับ
นี่ช้า
ครับทำชา
อ่า เดี๋ยวนะครับอันนี้ท่านกำนันเปล่งมโนวรกำนันตำบลเรืองนะครับ เป็นคณะกรรมการกลุ่มนี่แหละเป็นประชาสัมพันธ์กลุ่ม ปกติท่านจะท่านจะต้องบรรยายเรื่องการทำเมี่ยง
ไม่รู้ กระท้อนป่าไหมวะ
ใช่เหรอ
ตอนนี้วันนี้ลงมาลุยอยู่ที่สวนอันนี้อันนี้เป็นอีก
เหมือนจะใช่ เอ็ นี่กระท้อนป่าป่ะครับ
กระท้อน
กระท้อนใช่ไหมอ๋อกระท้อนง่าน
กระท้อนบ้านนี่แหละครับ อ่าแต่กินได้ครับ
พี่ครับถือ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 อย่างนี้หน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปพี่ด้วย
อืม
เอียงเอียงมันนี้หน่อยโอเคพอแล้ว
ตัวนี้คือเอาไปทำเป็นชา
โอเคโอเคทำเก็บ
นี่ทำชา
อันนี้คือชานะครับจะเอาไปทำเป็นชาที่ทำเป็นเมี่ยงอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือที่เราเก็บยาวๆเมื่อ
ทำเก็บ อืม
อืม
กี้นะครับอันนั้นต้องไม่มียอดละแต่สำหรับทำชาต้องใช้ยอดอ่อนแบบนี้
เดี๋ยวครับ โค้ดอัพหน่อย ค้างไหมฮะค้างไหมฮะ
ชานี่ทำชาอะไรครับ
อันนี้ถ้าทำถ้าตัวนี้เป็นชาเขียวครับ
มันต้องเก็บอันไหนดีอันนี้ใช่ไหม
ชาเขียว
คือสามารถทำได้สองแบบ
อืม
ทั้งผูเออร์แล้วก็ทั้งชาเขียว
อ่า
อ่าเดี๋ยวนิ่ง
ด้วยครับ
ครับที่นี่ทำผัวหรือเปล่า
เลย เดี๋ยวผมเอาเอานี่เลย
ทำครับ
ทำนะ
เดี๋ยวถ่ายจากนี้เข้าไป
อ้าวแล้วใครนึ่ง
จะได้เห็นว่ากำลังเด็ดอยู่
ผมนี่เอง
อ๋อ
โอเค ขอค้าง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 
คือตัวนี้นะครับอันนี้
ขอพับนึงครับ
ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ถ้าทีมงานช่วยกันเก็บทั้งหมด
โอเคขอบคุณครับ
ถ้าผมได้สักห้าร้อยกิโลก็ยังไม่พอส่งเขาอยู่ดีครับ
พี่พี่จ๊อบน้องน้องเสื้อลายสก๊อตหน้าคุ้นๆไหม
น้องแต่คนนั้นหันหน้ามาหน่อยดิเออใครจะได้ไหมครับไกด์รถราง
ไกด์รถราง
เอ้ย
คนนี้นะครับ
คุณรับไซส์ไง
คนนี้มีหุ้นเยอะที่สุดในกลุ่ม
น้องแก้มเหรอ ไม่ใช่
ได้
น้องขวานน้องขวาน
อันนี้เป็นเลขา
ค้างนะค้างนะแบบอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวันนี้จะมี ชาดำสตรอเบอรี่น้ำผึ้งมะนาว
โอเคเอาแบบไม่มองกล้องมองที่มือตัวเอง
จะว่าใหม่ก็ไม่ใช่ครับมันเป็นสูตรที่ที่ใช้ประจำแล้วแต่มันมีสูตรใหม่อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นชาดำน้ำผึ้งพระจันทร์
เดี๋ยวนี้แป๊บ โอเคเอามองมือกล้องมองมองมือตัวเองไว้นะ มองมือที่ชาไว้
อันนี้คือการตัดแต่ง
มอมมอมลบน้อยมอม
ความ
อืม
แต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ
ความแตกต่างนะครับ
ต้องใส่ปุ๋ยไหมคะ
ไม่ใส่ครับ ชาที่นี่ไม่ใช่ชาปลอดสารแต่เป็นชาไร้สารร้อยเปอร์เซ็นต์
ออร์แกนิก
อ่าถือว่าเป็นชาออร์แกนิกที่ว่าเราเราใช้คำว่าออร์แกนิกตอนนี้นะครับก็คือ แปลงแปลงของเราได้รับมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรรับรองให้ละว่าเป็นเป็นเป็นชาที่ออกมาจากแปลงออร์แกนิก
อืม
แต่ถ้าในในส่วนของผลิตภัณฑ์นั้นต้องเป็นอีกตอนหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่ง
อืม
ว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการอะไรมั่งหลังจากที่เราผลิตแล้ว
ชานี่มีชื่อพันธุ์ไหมครับ
มีครับผมชานี่จริงๆก็ชื่อพันธุ์ก็คือชาสายพันธุ์อัสสัม
อ๋อครับ
คือต้นตระกูลจากรัฐอัสสัมประเทศอินเดียแต่เรียกอยู่ประมาณห้าชื่อ
อ่า อืม
สำหรับชาตัวนี้นะครับหนึ่งชาอัสสัมสองผูเออชา
อืม
สามชาพันธุ์พื้นเมือง สี่ชาเมี่ยงห้าชาป่า
ทำเมี่ยง อ๋อครับ
ดังนั้นที่นี่จะมีแบรนด์เป็นชาป่าเป็นทีพนาเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีอีกช็อตหนึ่งที่เป็นเป็นเป็นออกแปลเป็นรูปเป็นชาแล้วก็จะเป็นเป็นเป็นโลโก้ไปอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เป็นเมี่ยงละ
อ๋อ อืม แล้ว ครับ ที่ที่นี่ตำบลอะไรนะครับ
ตำบลเรืองครับผม
ตำบลเรืองอำเภอ
ครับ อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านครับ
อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ
ศรีนาป่านก็ถือว่าเป็นชายคาอำเภอเมืองน่านแหละครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็ สวนชาไร่ชาครับ
เพราะชา